ครับ ผมชื่อ ผลาโพมาศนะครับ เอ่อพื้นที่ตรงเนี้ย เอ่อมีประมาณสิบเก้าไร่กว่าครับเกือบยี่สิบไร่นะ ก่อนนั้นเป็นทุ่งนาอยู่นะครับ ผมก็เลยเอามาทำเอ่อ เป็นบ่อปลานะครับ ใช้แมคโครขุด นะครับ พื้นที่นี้สิบเก้าไร่ก็ขุดขุดบ่อไปหก หกบ่อครับบ่อละหนึ่งไร่นะครับ ก็พื้นที่นี้อยู่ที่ หมู่บ้านจำไก่นะครับหมู่สิบเอ็ดบ้านใหม่ดอนเจริญนะครับปักหมุด เอ พี Farm จำไก่นะครับ ก็ ก่อนนั้นผมทำงานที่บริษัทระเบิดเทศนะครับแล้วก็ เป็นผู้จัดการของบริษัทอะไหล่รถยนต์นะครับช่วงล่างรถยนต์กันสะเทือนนะครับ ผมก็เลยเล็งเห็นว่าเกษตรเนี่ยจะยั่งยืนนะครับประมงนี่จะยั่งยืนทั้งสัตว์บกบกบกสัตว์น้ำผมก็ เอ่อเอามาลงรวมกันไว้นะฮะทุกอย่างมามามารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ ก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยั่งยืนคือ กุ้งฝอยหอยขมนะครับอยู่ที่กระชังนี้นะครับ เอ่อมีทั้งหอยมีทั้งกุ้งนะครับเราลงเราลงไว้ใน ในนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะ จับขายตามหมู่บ้านนี้นะครับ หอยเป็นเป็นอันที่ว่าออกลูกออกหลานนะฮะลูก แม่หนึ่งเนี่ยออกลูกเยอะเลยนะครับหอยนะครับเก็บขายนะครับ ตลอดปีเลยนะครับแล้วก็กุ้งฝอยนี่ก็ขายดี แก้วเล็กๆเนี่ย แก้วสี่สิบบาทครับก็ขายดีนะ เพราะว่าผมเกษตรผสมผสานนะครับ อยู่อยู่จุดนี้ก็คือน้ำเนี่ย พื้นที่นี้จะเป็นทุ่งนามันจะเป็นน้ำชำนะครับลงลงลงพวกปลาปลาไม่เคยตายเลยนะครับ ก็มีทั้งหอยขมมีทั้ง กระชังกบก็มีนะครับก็ถ้าผมแต่กบนี่ผมปล่อยลงบ่อแล้ว ปล่อยลงในนี้นะเดินเดินเนี่ยมันจะกระโดดลงตามคูคันนะ ตามคูคันเขาก็กระโดดลงเขาก็ไม่หนีไปไหน แต่บางวันก็ได้ยินเสียงร้องก็ก็มาช่วยเพราะว่างูงูกัดเขา ก็มาไล่ ก็ อยากกินอะไรก็ได้กินนะครับนี่คือยั่งยืนครับเกษตรยั่งยืนนะ เออเอออยาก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 ให้ทุกๆท่านเนี่ยทำ ทำเกษตรสัตว์บกสัตว์น้ำแล้วก็ปลูก พืชผสมผสานนะครับ รายได้ก็ ดีครับ ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะฮะตอนกลางคืน ครับผม นี่ก็คือ เอ่อตู้ อบปลานะครับ โซลาร์เซลล์นะฮะแต่เวลา กลางคืนเราก็เปิดไฟโซลาร์เซลล์ได้นะแต่กลางวันเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับถ้าปลาเรายังไม่แห้งนะครับ ก็การตลาดก็มีเราขายเองนะทำพวกแปรเอาเอาเอาปลาในบ่อเรานะครับที่เป็นปลานิลปลาตะเพียนมาแปรรูปนะแปรรูปปลาแดดเดียวปลาส้มอะไรขาย นะส่งตามหมู่บ้านเราเนี่ยก็ขายดีครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตามคูคันนี้ ผมก็จะปลูกฝรั่งนะครับ ฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับขายดีครับ แล้วก็มะเขือครับมะเขือมะเขือ นะครับมะเขือนะ แล้วก็มีพริกครับพริกพริก พริกที่งามนะเราก็สูบน้ำสายน้ำพุ่งนี่มา มาลดนะน้ำขี้ปลาน้ำนี่โอ้โหแบบ ลดแล้วเนี่ยโอ้โหไปออกลูกออกผลดีนะครับ ฝรั่งก็ออกลูกดกดีครับขายขายตลอดปีเลยครับ นี่ก็คือสายน้ำพุ่งนะผมใช้ไดโว่นะครับไดโว่ ใช้ไดโว่ฉุดมานะน้ำก็ จะพุ่ง ออกมานะครับแล้วก็ คือ ฉุดน้ำแต่ละทีประมาณสามนาทีครับ ก็คือเราก็ได้ได้ปุ๋ยแทบจะไม่ได้ใส่เลยครับปุ๋ยเนี่ยมันมันเป็นน้ำขี้ปลาน้ำธรรมชาตินะแล้วมัน มีออกซิเจนดีแล้วก็ สวยงามครับดกดกออกลูกดกพริกก็ดกครับเก็บกันไม่หวานไม่ไหวครับผสมผสานครับ นี่คือทั้งกล้วยทั้งอะไรมะเขือ แล้วก็หอมอะไรก็ปลูกปลูกปลูก <laughs> ก็ขายอันนี้ก็ชะอมนะครับชะอมชะอม เก็บขายเก็บเก็บขายตลอดครับต่อมาก็จะมี ดอกกระเจียวครับนี่คือดอกกระเจียวฮะ ภาษาเหนือว่าดอกอาวดอกอาวนี่กระเจียวนะครับเขาก็จะออกดอกหน้าแล้งนะครับ แล้วก็มีผักหวานนะครับผักหวาน ผักหวานผักหวานป่านะครับ ปลูกไว้ร้อยกว่าต้นนะครับผักหวานป่าเก็บตลอดครับนี่ก็เลยเลี้ยงใบมันไว้ละไม่เก็บละ เพราะว่าผักหวานดอยออกเราก็หยุดนะครับช่วง ช่วงผักหวานดอยยังไม่ออกแล้วก็ ลิลิใบออกแล้วครับยอดเขาจะแทงแล้วก็เราก็เก็บยอดขายโลละห้าหกร้อยนะครับ เขาก็ขายดีนะครับ ก็ตลอดนะมะละกอแล้วก็ปลูกปลูกปลูกแซมกันไว้ครับ ที่ฝรั่งก็ปลูกเรื่อยๆครับทั้งมะม่วงมะพร้าวผสมผสานกันไปนะครับ คือท่านไหนที่กินได้ปลูกหมดครับอยู่นี่หมดเลยนะครับมานี่ครบครบครบหมดทุกอย่างนะครับ